เพิ่งคลอดลูกได้แค่สามวัน แต่สิ่งที่สามีทำกลับเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาลผู้หญิงอีกคนที่ก้าวเข้ามา ทำให้แม่คนหนึ่งต้องหนีออกจากบ้านพร้อมลูกอ่อนในอ้อมแขน ใครกันแน่ที่ยื่นมือช่วยเธอในวันที่มืดมนที่สุดแล้วเธอจะลุกขึ้นสู้ได้อย่างไรเพิ่งคลอดลูกได้เพียงสาม วัน หญิงสาวนอนอยู่บนเตียงไม้เก่าในบ้านเช่าหลังเล็ก ลมหายใจของทารกเบาๆข้างกายทำให้เธอยิ้มทั้งน้ำตา ร่างกายยังเจ็บแปลบจากแผลผ่าคลอด แต่ใจของเธอกลับเจ็บยิ่งกว่า สามีบอกว่าจะออกไปซื้อข้าวต้มให้ นาฬิกาเดินผ่านไปชั่วโมงกว่า เขายังไม่กลับมา เสียงมอเตอร์ไซค์หน้าบ้านดังขึ้น เธอชะโงกหน้ามองผ่านหน้าต่างไม้ที่แง้มอยู่ หัวใจแทบหยุดเต้น เขากลับมาพร้อมกับผู้หญิงคนหนึ่ง แต่งตัวดีหน้าแต่งเต็ม ยิ้มเยาะเหมือนไม่รู้สึกผิด หญิงสาวรีบคว้าผ้าคลุมให้นม เดินออกจากห้องนอนช้าๆเสียงเท้าของเธอเบาแต่หนักไปด้วยความสั่นไหว นี่ใคร เธอถามด้วยเสียงแหบแห้ง สามีไม่ตอบ ผู้หญิงคนนั้นยิ้มแล้วเดินเข้ามานั่งที่โซฟา ฉันคือคนที่เขารัก คำพูดนั้นฟังชัดยิ่งกว่าฟ้าร้อง หญิงสาวยืนนิ่งมือสั่น เธอหันไปมองลูกน้อยที่ยังหลับสนิท หัวใจเธอแตกเป็นเสี่ยงเสี่ยง สามียืนก้มหน้าไม่แม้แต่จะสบตา เขาพาฉันมาดูบ้านที่เราจะอยู่ด้วยกัน บ้านที่เธอเพิ่งคลอดลูก บ้านที่เธอเชื่อว่าเป็นครอบครัว กลายเป็นเพียงที่พักชั่วคราวในสายตาของเขา หญิงสาวเดินกลับเข้าไปในห้อง หยิบผ้าอ้อมผ้าห่มและนมผงใส่ถุงผ้า ทารกยังคงหลับอยู่ในอ้อมแขนของเธอ เธอไม่พูดอะไรอีก เธอเดินผ่านเขาไป น้ำตาไหลอาบแก้ม เขาไม่ได้ห้าม เขาไม่ได้เอ่ยขอโทษแม้แต่คำเดียว เธอเดินออกจากบ้าน ฝนตกปรอยๆใส่เสื้อผ้าของเธอจนชุ่ม แต่ใจของเธอเปียกตั้งแต่ก่อนฝนจะตก เธอเดินเท้าเปล่าบนถนนลูกรัง ไม่รู้จะไปไหน แต่รู้ว่าที่นี่ไม่ใช่บ้านอีกต่อไป ระหว่างทางมีหญิงชราขายกล้วยทอดใต้ต้นไม้ มองเธอด้วยสายตาเป็นห่วง หญิงชราถามเสียงเบา ลูกหนูจะไปไหนในสภาพนี้ หญิงสาวมองหน้าหญิงชรา แล้วตอบด้วยเสียงสั่นว่า หนูไม่มีบ้านอีกแล้วค่ะ เสียงของเธอสั่นเธอกอดลูกแน่นขึ้น หญิงชราเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเอาผ้าขนหนูเก่ามาห่มไหล่ให้ เข้ามานั่งก่อนลูกเดี๋ยวไม่สบายทั้งแม่ทั้งลูก หญิงสาวนั่งลงบนม้านั่งไม้ ฝนยังคงโปรยลงมาเบาๆ กลิ่นกล้วยทอดลอยคลุ้งแต่มันไม่ได้ช่วยให้เธออุ่นใจ หญิงชราหยิบกล้วยทอดใส่ถุงแล้วยื่นให้ กินรองท้องก่อนนะลูกจะได้นมออกให้เจ้าตัวเล็กได้กิน เธอรับไว้มือเย็นเฉียบ ริมฝีปากสั่นแต่เธอก็พยายามยิ้ม ขอบคุณนะคะ หญิงชรามองเธออยู่นาน ก่อนจะพูดเสียงเบา ฉันก็เคยเป็นแบบหนูมาก่อน หญิงสาวหันไปมองด้วยความประหลาดใจ หญิงชราหยิบผ้าซับหน้าแล้วเล่า ตอนฉันคลอดลูกได้ห้าวันผัวฉันทิ้งไปกับหญิงอื่น ฉันไม่มีเงินไม่มีที่ไป อุ้มลูกเดินกลางฝนเหมือนหนูนี่แหละ คำพูดของหญิงชราทำให้หญิงสาวกลั้นน้ำตาไม่ไหว เธอร้องไห้ออกมาอย่างหนัก หญิงชรากอดเธอไว้แน่น มือที่เหี่ยวย่นแต่นุ่มนวลลูบหลังเธอเบาๆ ลูกเอ๋ยความเจ็บนี้มันจะผ่านไป แต่หัวใจของแม่คนนี้จะไม่ปล่อยให้หนูต้องเดินคนเดียวอีกแล้ว หญิงสาวซบลงบนไหล่ของหญิงชรา ท่ามกลางเสียงฝน เสียงร้องไห้ของเธอค่อยๆเปลี่ยนเป็นเสียงสะอื้นเบาๆ ทารกในอ้อมแขนขยับตัว ส่งเสียงร้องเบาๆ ราวกับรับรู้ถึงความอบอุ่นที่กลับมาอีกครั้ง หญิงชราพยักหน้า แล้วพูดว่า มาอยู่กับยายก่อนนะลูก ที่นี่ไม่หรูหราแต่ปลอดภัย หญิงสาวพยักหน้าทั้งน้ำตา เธอกอดลูกแน่น และรู้ทันทีว่า นี่แหละ คือ บ้านที่แท้จริงหญิงสาวเงยหน้ามองท้องฟ้าที่มืดครึ้ม หยดฝนยังคงโปรยปรายแต่ในใจของเธอเริ่มมีแสงบางอย่างส่องเข้ามา เธอไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเจออะไร แต่วันนี้เธอเจอคนที่ยังมีหัวใจ หญิงชราพาเธอเดินเข้าไปในบ้านไม้เก่า บ้านเล็กๆที่มีเพียงพัดลมเก่าหม้อหุงข้าวและภาพครอบครัวบนผนัง หญิงสาววางลูกลงบนที่นอนผ้านวมเก่าๆ ทารกหลับต่ออย่างสงบ หญิงชราหยิบเสื้อผ้าแห้งๆมาให้ ใส่เถอะลูกจะได้ไม่หนาว เธอรับไว้ด้วยมือสั่น ยายคะ หนูจะตอบแทนยายได้ยังไง หญิงชรายิ้ม แค่เลี้ยงลูกให้ดีไม่ให้เจ็บแบบหนูก็พอแล้ว คำพูดนั้นแทงลึกในใจ หญิงสาวมองลูกในอ้อมแขน แล้วให้สัญญาเงียบๆในใจ ไม่ว่าโลกจะโหดร้ายแค่ไหน เธอจะไม่ยอมให้ลูกต้องเจอสิ่งเดียวกับเธอ ในคืนนั้นเธอนอนกอดลูกไว้แน่น เสียงฝนภายนอกกลายเป็นเสียงกล่อม และอ้อมกอดของหญิงชรา อบอุ่นยิ่งกว่าอ้อมกอดของใครทั้งหมด แผลในใจของเธอยังไม่หาย แต่เธอเริ่มเชื่ออีกครั้ง ว่าโลกนี้ยังมีที่สำหรับคนที่แตกสลาย และในที่เล็กๆแห่งนี้ หญิงสาวผู้ถูกหักหลัง เริ่มต้นใหม่อีกครั้งพร้อมกับคำว่า แม่ ที่เธอจะไม่ยอมให้ใครพรากไปอีกแล้วเช้าวันใหม่มาถึง แสงแดดอ่อนๆส่องผ่านหน้าต่างไม้ ไล่ความชื้นและเศร้าเมื่อคืนออกไปทีละน้อย หญิงสาวลุกขึ้นช้าๆลูกยังหลับสนิทในผ้าห่มผืนบาง เสียงหายใจเบาๆของเด็กน้อยเป็นดั่งพลังให้เธอลุกขึ้นสู้อีกครั้ง หญิงชราเตรียมข้าวต้มไว้รอ วางไว้บนโต๊ะไม้เก่าพร้อมไข่ต้มหนึ่งฟอง กินให้อิ่มนะลูกจะได้มีแรงให้นมลูก หญิงสาวพนมมือไหว้ หนูขอบคุณจากใจจริงค่ะยาย หญิงชราหัวเราะเบาๆยายไม่มีอะไรมากแค่ขอให้ลูกหนูไม่ขาดความรักก็พอ หลังอาหารเช้าหญิงสาวอุ้มลูกเดินออกมานั่งใต้ต้นไม้หน้าบ้าน มองผู้คนเดินผ่านไปมา บางคนยิ้มให้บางคนมองด้วยความสงสัย แต่ไม่มีใครพูดอะไร เธอสูดลมหายใจเข้าลึกๆกลิ่นดินหลังฝนอบอวลในอากาศ เธอหลับตารู้สึกถึงความสงบที่แท้จริง ทันใดนั้น เสียงเครื่องยนต์คุ้นหูดังขึ้นตรงหัวมุมถนน มอเตอร์ไซคันเดิมของสามีเธอจอดห่างออกไปไม่กี่เมตร เขาลงจากรถ เดินเข้ามาพร้อมกับสายตาหนักแน่น ไม่ใช่สายตาของคนสำนึกผิด แต่เป็นสายตาของคนที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองทำผิดเลย กลับบ้านได้แล้วเขาพูดเสียงนิ่ง ลูกยังต้องการพ่อ หญิงสาวกอดลูกแน่น หัวใจเต้นแรง เธอมองเขานิ่งไม่พูดสักคำ เขาขยับเข้าใกล้ แต่แล้ว มือหนึ่งวางบนไหล่ของเธอเบาๆหญิงชราเดินมายืนข้างเธอ ดวงตาที่เคยอ่อนโยนบัดนี้เต็มไปด้วยพลังและความกล้า บ้านไหนกันที่มีแต่ความเจ็บปวด หญิงชราพูดชัดทุกคำ ผู้ชายแบบนี้ไม่ควรเป็นพ่อของใครทั้งนั้น ชายหนุ่มนิ่งอึ้ง ไม่คิดว่าหญิงชราจะกล้าตอบโต้ หญิงสาวยืนขึ้น เธอเผชิญหน้ากับเขา ไม่หลบตาอีกต่อไป บ้านที่ฉันต้องร้องไห้ทุกคืนไม่ใช่บ้าน พ่อที่ปล่อยให้เมียเพิ่งคลอดถูกเหยียบย่ำไม่ใช่พ่อ เขาอึ้งเงียบไป หญิงสาวเดินผ่านเขาไป หัวตั้งตรงอุ้มลูกอย่างมั่นคง เธอไม่ใช่ผู้หญิงคนเดิมอีกต่อไป เธอคือแม่ คือหญิงที่ผ่านความเจ็บปวดที่สุดมาแล้ว และไม่มีอะไรจะหยุดเธอได้อีกต่อไป เธอก้าวเดินไปข้างหน้า แม้ถนนจะเต็มไปด้วยโคลนจากฝนเมื่อคืน แต่ทุกก้าวของเธอกลับมั่นคง สามียืนนิ่งมองแผ่นหลังของเธอ เขาไม่รู้ว่าเสียอะไรไป จนวันที่มันกลับมาไม่ได้อีกแล้ว หญิงชราเดินตามไปช้าๆ วางมือลงบนหลังของหญิงสาว ยายอยู่ตรงนี้เสมอลูกอย่ากลัว หญิงสาวยิ้มทั้งน้ำตา ขอบคุณค่ะยาย หนูจะเริ่มต้นใหม่ เธอไม่รู้ว่าหนทางข้างหน้าจะยากเย็นแค่ไหน แต่เธอรู้ว่าเธอจะไม่กลับไปสู่นรกเดิมอีก บ้านอาจไม่ใช่หลังใหญ่ แต่ต้องเป็นที่ที่หัวใจไม่ถูกเหยียบย่ำ ลูกของเธอจะเติบโตในโลกที่มีความรัก ไม่ใช่ในเงาของการทรยศ และในวินาทีนั้นเอง ลมหายใจของเธอเปลี่ยนไป จากแม่ที่เคยอ่อนแอ กลายเป็นแม่ที่เข้มแข็งที่สุดในโลก หญิงสาวไม่หันกลับไปมองอีกเลย เธอก้าวเดินไปข้างหน้า เพื่อสร้างโลกใหม่ให้ลูก ด้วยหัวใจของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เคยถูกหักหลัง แต่ไม่ยอมให้ตัวเองพังตามไปด้วยอีกต่อไปเธอเดินไปจนสุดซอย แสงแดดเริ่มสาดส่องลงบนใบหน้าเธอ ไล่เงาหม่นของอดีตออกไปทีละนิด หญิงชราเดินเคียงข้าง สองมือของยายยังคงจับแขนเธอไว้แน่น เหมือนจะบอกว่าหนูไม่ได้อยู่คนเดียวอีกแล้ว ข้างทางมีเด็กๆเล่นน้ำในแอ่งน้ำหลังฝน เสียงหัวเราะของพวกเขาดังขึ้นเป็นจังหวะ เหมือนเตือนให้เธอรู้ว่าโลกนี้ยังมีความสุขให้ค้นหา หญิงสาวหยุดยืน หันไปมองลูกในอ้อมแขน ทานกลืมตาตื่นขึ้น ดวงตากลมใสมองหน้าแม่อย่างไร้เดียงสา เธอยิ้มทั้งน้ำตา แล้วกระซิบกับลูกเบาๆ แม่จะไม่ให้ใครพรากรอยยิ้มของลูกไปอีกแล้ว เธอหันไปหาหญิงชรา ยาย หนูอยากหางานอยากเลี้ยงลูกด้วยมือของตัวเอง หญิงชรายิ้มกว้าง ดีแล้วลูกยายมีเพื่อนอยู่ที่ตลาดเขาขายข้าวแกง อาจจะพอมีงานให้ทำ หญิงสาวพยักหน้า เธอรู้ว่าทางข้างหน้าไม่ง่าย แต่เธอก็ไม่กลัวอีกแล้ว เพราะเธอมีหัวใจที่เข้มแข็ง มีลูกเป็นแรงใจ และมีผู้หญิงใจงามคนหนึ่ง ที่เปลี่ยนคืนที่มืดมิดให้กลายเป็นรุ่งเช้าแห่งความหวัง วันนั้นอาจเริ่มจากน้ำตา แต่วันนี้เธอเริ่มต้นด้วยรอยยิ้มที่แท้จริงครั้งแรกในชีวิตหญิงสาวกับหญิงชราเดินเคียงกันไปจนถึงตลาดเล็กๆใกล้ชุมชน เสียงแม่ค้าเรียกลูกค้าเสียงคนพูดคุยกันดังจอแจ แต่สำหรับเธอทุกอย่างกลับเต็มไปด้วยชีวิต กลิ่นของข้าวแกงกล้วยทอดและผลไม้สดทำให้บรรยากาศรอบตัวดูอบอุ่นแม้จะวุ่นวาย หญิงชราหยุดหน้าร้านข้าวแกงร้านหนึ่ง เจ้าของร้านเป็นหญิงวัยกลางคนหน้าตาใจดี เมื่อเห็นหญิงชราเธอยิ้มกว้างทันที อ้าวแม่จัน หายไปไหนมาเป็นเดือน หญิงชราหัวเราะเบาๆ ยุ่งเลี้ยงหลานคนใหม่อยู่จ้ะ หญิงชราหันมาทางหญิงสาว นี่หลานฉันเองเพิ่งคลอดลูกมาไม่กี่วันอยากหางานทำช่วยอะไรได้ไหมจ๊ะไหม เจ้าของร้านข้าวแกงมองหญิงสาว เห็นใบหน้าซีดเซียวแต่ตาแข็งแรงเธอพยักหน้า พอช่วยได้จะให้ช่วยเสิร์ฟล้างจานเตรียมของพอได้ไหม หญิงสาวยกมือไหว้ทันที ได้ค่ะหนูจะทำเต็มที่ค่ะขอบคุณมากจริงๆหญิงชรายิ้ม เจ้าของร้านก็ยิ้ม แม้จะเป็นแค่จุดเริ่มต้นเล็กๆแต่สำหรับหญิงสาวมันคือโอกาสที่ยิ่งใหญ่ เธอวางลูกในเปลผ้าที่หญิงชราถักให้เมื่อคืน แล้วเริ่มทำงานทันที มือล้างจานน้ำตาไหลเงียบๆด้วยความรู้สึกใหม่ ไม่ใช่ความเจ็บปวด แต่เป็นความภูมิใจ ทุกหยดน้ำที่เปื้อนมือ ทุกจานที่ล้าง เธอรู้ว่า นี่คือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ชีวิตที่เธอจะไม่ยอมให้ใครทำลายได้อีกแล้วลูกค้านั่งเต็มโต๊ะ กลิ่นแกงเผ็ดหอมฉุยลอยอบอวลไปทั่วร้าน หญิงสาวขยับมืออย่างคล่องแคล่วแม้จะเป็นวันแรก เหงื่อไหลซึมตามหน้าผาก แต่เธอไม่บ่นไม่หยุด ทุกจานที่เสิร์ฟออกไป เธอรู้สึกเหมือนได้เสิร์ฟความหวังให้ตัวเอง หญิงชรายืนมองอยู่ไม่ไกล ใบหน้าของยายเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ดวงตาที่เคยอ่อนล้าของหญิงสาว เริ่มกลับมามีแววแกร่งกล้าอีกครั้ง ทารกในเปลผ้าขยับตัวเบาๆหญิงสาวรีบเช็ดมือแล้วเดินกลับไปหา เธอก้มลงจูบหน้าผากลูก กระซิบด้วยเสียงที่เปี่ยมด้วยพลัง ลูกต้องรู้ไว้นะว่า แม่ไม่รอให้ใครมาช่วย แม่ลงมือสร้างชีวิตใหม่ให้เราเอง เธอกลับไปทำงานต่อ เสียงสับหมูเสียงล้างจานเสียงเรียกลูกค้า ล้วนเป็นดนตรีแห่งความอดทน ที่เธอพร้อมฟังทุกวัน เมื่อร้านปิดในช่วงเย็น หญิงสาวนั่งพักใต้ต้นไม้หลังร้าน หญิงชรานั่งลงข้างๆส่งขวดน้ำให้ เหนื่อยไหมลูก หญิงสาวพยักหน้านิดๆก่อนจะยิ้ม เหนื่อยค่ะแต่หนูไม่เคยรู้สึกมีคุณค่าขนาดนี้มาก่อน หญิงชราพยักหน้า ชีวิตใหม่มันเริ่มจากสิ่งเล็กๆแบบนี้แหละ ท้องฟ้ายามเย็นย้อมไปด้วยแสงสีทองอ่อน หญิงสาวกอดลูกแน่น ในใจของเธอไม่มีความกลัวเหลืออีกแล้ว เพราะในที่สุด เธอก็ได้เป็นผู้หญิงที่เข้มแข็ง และเป็นแม่ที่ลูกสามารถภาคภูมิใจได้อย่างแท้จริงพระอาทิตย์ตกดินอย่างช้าๆแสงสุดท้ายส่องลอดใบไม้ ทาบลงบนใบหน้าของหญิงสาวและลูกน้อย เสียงตลาดเงียบลงทีละน้อย เหลือเพียงเสียงลมพัดเอื่อยๆและเสียงแมลงยามค่ำหญิงชราเก็บผ้าจัดเปลผ้าให้เด็กน้อยนอนสบาย หญิงสาวมองหน้าลูก มือข้างหนึ่งลูบผมนิ่มของทารก เธอพูดเบาๆแต่ชัดเจน ชีวิตของเราจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เราจะสร้างบ้านใหม่ด้วยหัวใจไม่ใช่แค่หลังคา เธอหันไปมองหญิงชรา หนูจะจำสิ่งที่ยายทำไว้ทุกลมหายใจ และถ้าในวันหนึ่งหนูได้เจอใครที่ล้มเหมือนหนู หนูก็จะยื่นมือให้เขาเหมือนที่ยายทำกับหนู หญิงชราน้ำตาคลอเบ้า แต่ยิ้มอย่างอ่อนโยน ลูกเอ๋ยนี่แหละคือวงจรของความเมตตา คนที่เจ็บมาก่อนจะเข้าใจการเยียวยาได้ลึกที่สุด ค่ำคืนนั้น บ้านไม้เล็กๆใต้แสงจันทร์ กลายเป็นบ้านที่อบอวลด้วยความหวัง ไม่มีเสียงร้องไห้ ไม่มีคำว่าทรยศ มีเพียงแม่หนึ่งคน เด็กหนึ่งคน และยายผู้ที่เปลี่ยนชะตาของทั้งสองคนไปตลอดกาล ในความเงียบสงบ เสียงหัวใจของแม่คนหนึ่งเต้นชัดขึ้น เธอไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไป เธอคือนักสู้ คือผู้หญิงธรรมดาที่ยิ่งใหญ่ด้วยความรักและศักดิ์ศรี และนี่ คือจุดเริ่มต้นของบทใหม่ ในชีวิตที่เธอเลือกเขียนขึ้นเอง ด้วยมือของแม่คนหนึ่งที่ไม่ยอมแพ้อีกต่อไป